ถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่มีทรัพย์ในมือ ไม่รู้จะหาลูกค้าจากไหน ประเมินราคาก็ไม่มั่นใจ คอร์สนี้ปักหมุดให้คุณรู้ทาง How to be a premium agent เส้นทางสู่นายหน้ามืออาชีพที่ไม่ได้แค่สอนให้รู้ แต่ให้เริ่มอย่างมั่นใจ พี่ก้อยจะพาคุณเรียนรู้แบบ step by step สมัครตอนนี้ได้เริ่มเรียนออนไลน์ทันทีไม่ต้องรอ เข้ากลุ่มเรียนออนไลน์ทาง Facebook กลุ่มปิด เรียนย้อนหลังได้ตลอดชีพ กลับมาทบทวนกี่รอบก็ได้ และก็ได้รับสัญญาแต่งตั้งนายหน้า หนึ่งเล่มใหญ่ ห้าสิบ ชุด พร้อมใช้งานจริง แล้วเราไปเจอกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ เรียนสดแบบเจอตัว พี่ก้อยจะพาทุกคนลงมือทำ นำทรัพย์จริงมาวิเคราะห์ราคา ตั้งราคาขายให้โดนใจตลาด คิดค่าใช้จ่ายในวันโอนแบบมืออาชีพ เทคนิคการปิดการขาย เทคนิคการเจรจาต่อรองที่พี่ก้อยยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ราคาพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครพร้อมลุย อยากเรียนสดเจอตัวกับพี่ก้อย ทักมาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at my property pro พี่ก้อยรอทุกคนอยู่นะคะ